Kick.
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby.
สวัสดีค่ะ บอสจิ๊บแห่ง fin delles ศูนย์ชะลอวัยต้านแก่ที่ทำให้หนุ่มๆสาวๆหลายๆคนมีสุขภาพที่ดีดูอ่อนเยาว์ได้จริงๆ วันนี้จิ๊บมาตามคำสัญญานะคะ ที่จะทำให้พวกเราเนี่ยมาออกกำลังกายและมีใบหน้าที่สดใสอ่อนเยาว์และมีหุ่นที่ fit firm แบบจิ๊บได้ในเวลาไม่กี่เดือนเอง จิ๊บอายุร่วม 42 นะคะ การเผาผลาญก็ไม่ค่อยดีแล้ว ไม่ได้กินยาลดน้ำหนัก ไม่ได้กินอะไรเลย จิ๊บทำได้เพื่อนๆก็ทำได้ วันนี้จิ๊บมีเคล็ดลับมาบอก แต่ก่อนที่จะไปดูเคล็ดลับ ถามว่าทำไมปีนี้จิ๊บถึงได้ตั้งใจออกกำลังกายมากมายรู้ไหมคะ เพราะว่า อย่างคลิปที่แล้วนะคะ ที่เพื่อนๆบางคนได้ดูไปแล้ว จะรู้ว่าวัย 40 ถึง 50 ปี เป็นวัยที่เสื่อมรวดเร็วมาก ถ้าเราดูแลไม่ดีจะทำให้เราแก่รวดเร็วและไม่สามารถที่จะย้อนมาเป็นสาวหรือดูเป็นวัยรุ่นได้เลยทำให้จิ๊บเนี่ยเริ่มจริงจังในการออกกำลังกายนั่นเอง กับประเด็นที่2ก็คือมนุษย์เราเกิดจากเซลล์เป็นร้อยร้อยล้านเซลล์นะคะ เซลล์ทุกเซลล์ที่เกิดมาจะมีการเกิดดับเกิดดับนะคะ ตายไปเรื่อยๆ จนเหลือเซลล์น้อยลงน้อยลง การที่มีสัญญาณที่เซลล์เราลดลงจะเป็นตัวที่บ่งบอกว่าเราจะแก่นั่นเองนะคะ วิธีการที่เราจะคงให้เซลล์ของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ยังคงอยู่สมบูรณ์ครบถ้วนให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ก็คือการออกกำลังกายนั่นเอง เพราะว่า ร่างกายของเราเนี่ยประกอบไปด้วยเลือดและน้ำถึง 70% นะคะ เลือดและน้ำต่างๆ จะวิ่ง flow ไปที่ทุกๆเซลล์นำอาหารนะคะ ออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ไปถึงส่วนปลายของเซลล์ ถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถที่จะทำให้เลือดและน้ำ flow ไปถึงส่วนปลายได้นะคะ เซลล์ส่วนปลายของเราก็จะตายขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยชรานั่นเอง เพื่อนๆทราบเคล็ดลับนี้แล้วใช่ไหมคะว่าทำไมจิ๊บถึงจะต้องมาออกกำลังกายเพื่อชะลอวัย เราไปดูเครื่องของจิ๊บนะคะว่าเครื่องอะไรที่ทำให้จิ๊บเนี่ยหุ่น fit firm ได้ขนาดนี้ในเวลาเพียงไม่กี่เดือนนะคะ เป็นเครื่องง่ายๆแล้วก็สามารถออกได้ที่บ้านแล้วก็ไม่แพงด้วยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะแทนแทนแทนเครื่องตัวนี้นะคะเป็นเครื่องออกกำลังกายของจิ๊บเองค่ะ เรียกว่า Elliptical Skywalker นะคะ เป็นเครื่องออกกำลังกายที่บ้านง่ายๆ วิธีนี้นะคะเป็นวิธีง่ายๆที่เราจะต้องค้นพบตัวเราก่อนว่าไลฟ์สไตล์เราชอบเครื่องออกกำลังกายแบบไหน ถ้าเราชอบแบบลู่วิ่งแล้วสามารถออกได้นานแล้วเราออกมีความสุขสนุก เราก็ซื้อเครื่องวิ่งนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อแบบจิ๊บนะคะ ก็คือค้นหาตัวเองให้เจอกับ จิ๊บไม่เคยสนใจเรื่องน้ำหนักเลยนะคะ ก็คือออกไปเรื่อยๆเลยค่ะ แค่เรามีความสุขกับมัน แล้วก็สามารถออกได้ทุกๆวันยิ่งดีค่ะ วันละ 10 นาที 15 นาที เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆนะคะ จะทำให้เราเนี่ยแข็งแรงขึ้น พอแข็งแรงขึ้นเราก็สามารถที่จะเพิ่มการออกกำลังกายได้นานขึ้น แล้วก็จะทำให้มันลีนไขมันได้มากขึ้น แล้วก็จะทำให้หุ่น fit firm ไปโดยที่น้ำหนักไม่ได้ลง แต่ว่าคนทักว่าเราดู firm ขึ้นดูสวยขึ้นแค่นี้นะคะ ไม่ต้องชั่งน้ำหนัก เพราะว่าบางคนแบบว่าไปเครียดกับการแบบชั่งน้ำหนักแบบไม่ลงสักขีด แล้วก็จะท้อแล้วก็ไม่ทำต่อ ผลลัพธ์มันก็จะหยุดอยู่แค่ตรงนั้น แล้วก็ไม่ถึงเป้าหมายสักทีค่ะ ประโยชน์ที่ได้สำหรับเครื่องออกกำลังกายเครื่องนี้นะคะ จะทำให้เราเนี่ยมีแขนที่เล็กลงค่ะ มีลำตัวที่เล็กลง ถ้าเราออกทุกๆวันเราก็จะมีขาที่เล็กลงด้วย ช่วงแรกๆแนะนำสำหรับมือใหม่นะคะ ออกวันหนึ่งเนี่ยไม่เกิน 15 นาทีก็พอ เพราะว่าเราอาจจะเมื่อยแล้วก็รู้สึกเหนื่อยแล้วก็ไม่ไปต่อ พอเราออกแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเราเริ่มมีแรงเราค่อยเพิ่มเป็น 20 นาที ค่อยเพิ่มเป็น 30 นาที ช่วงแรกๆเนี่ยให้คิดอย่างเดียวนะคะ สนุกขำๆ มีความสุขพอพร้อมกับจิบน้ำไปเรื่อยๆ เอาแก้วสวยๆแบบนี้นะคะ สักใบหนึ่งเราปั่นไปเราจะจิบกี่ครั้งก็ได้ ไม่ต้องไปคาดหวังค่ะ 5 นาทีก็ได้นะคะ ต่อวัน พอเราเริ่มแข็งแรงขึ้น เราจะมีกำลัง เราจะมี passion เราจะเพิ่มขยับไปเรื่อยๆเองนะคะ อย่าคิดมากนะคะในการออกกำลังกายแรกๆ เพราะว่าจิ๊บก็เป็นมาก่อน ออกสนุกขำๆแบบนี้ละค่ะ ออกวันละแค่ 10 นาทีก็พอ รับรองสวยเหมือนกันแน่นอนค่ะ สำหรับข้อสุดท้ายนะคะ ข้อนี้สำคัญไม่แพ้กับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นั่นก็คือการควบคุมอาหารไปด้วยกัน ถ้าเพื่อนๆออกกำลังกายแทบตาย แต่ว่ายังกินจุบกินจิบกินอาหารที่เป็นแป้งเป็นไขมัน ก็จะทำให้การออกกำลังกายเนี่ยไม่มีผลใดๆนะคะ เพราะว่าการที่เราลีนไขมันออกแล้วเราเติมไขมันสะสมเข้าไป ก็เท่ากับซีโร่ค่ะ ไม่เกิดอะไรขึ้นมา ไม่การควบคุมอาหารที่ดีก็คือควรจะลดแป้งน้ำตาลไขมันพวกพิซซ่า ชานมไข่มุก 3 in 1 อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้อ้วนจะทำให้เกิดห่วงยาง แล้วก็ทำให้เกิดเหนียงนะคะ หน้าใหญ่หน้าแก่ แล้วก็ดูไม่สวย คนที่จะดูหน้าอ่อนเยาว์นะคะ ให้หันข้างนะคะ แล้วก็ถ้าคางมีองศาแบบนี้นะคะ ไม่มีเหนียงย้อยมาเนี่ย ก็จะทำให้เราดูหนุ่มสาวกว่าคนที่มีเหนียงนั่นเอง ห้ามอดอาหารด้วยนะคะ เพราะว่าการอดอาหารจะทำให้โยโย่ค่ะ ก็คือทานทุกมื้อ แต่ลดอาหารอ้วนนั่นเอง แล้วก็หลังจาก 18.00 น.แล้วก็ไม่ควรทานแล้วนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ basic ง่ายๆในการชะลอวัย เพื่อให้ออกกำลังกายไปถึงเป้าหมายสูงสุด ให้มีสุขภาพดีและมี body firm ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่ขอให้เพื่อนๆเนี่ยค่อยๆไล่ step ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะคะ จนเราแข็งแกร่ง เราก็สามารถที่จะมีหุ่นสวยเหมือนดารานางแบบได้แบบไม่ยากเลย สำหรับคลิปต่อไปจิ๊บจะมาแนะนำการชะลอวัยข้อถัดๆไปให้เพื่อนๆฟังแล้วคอยติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ